สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมส่องป้าเม้า สำบายดียามเที่ยง ไร สาผมให้ป้าหน่อยลูก เอ้ย เซ็งแล้วหรือยัง
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว สามวันพอดีแล้วรอบเช้าบ่
บอสมาแม่เสียนถอดเสื้อให้มา
แล้วรอบเช้า อีละ อีละ ทักทายสบายดีหน่อยติ
สบายดีพี่น้องสบายดีไป
อ้าวคือเลี้ยวคือเลี้ยวเบิ่งแม่คือเลี้ยวเบิ่งแม่
สบายดีพี่น้องสบายดีมาเสื่องขนม
โอ้ย ใช่ลูก
เอาขนมมานิบสะเป้าแล้วก็
โอ
แน้ม
อ่าอีหยังอันน่ะพูละทงละทง
จะเว้นทิน
น้องบอสสบายดีลูก น้องบอสสบายดี โอ้ย
ไปเสาเนี่ยพอทาเวียงโอ้ยจะมันมันหล่อเด้
น้องบอส
เอามาพี่แม่สิแก้เสือให้มามันห่อนเลย
เบิ่งพอเฒ่าว่าได้ได
หล่อแท้ๆเราอ่ะคือเกาหลีคือจีนเนาะเรา
โอ้ หันหน้าขึ้นนะใส่ลูกใส่ อันนี้
บัดใหญ่นี่ซ้ำจีหล่อแล้วนี่เรา
เออ โอ้ยปากเวอปากเชิงอยู่
อย่าเลยด่าดูดนมแล้ว
เฮ้ย ปากเวอปากเชิงอยู่
ดูดนมจนปากเวอะ ใกล้เถาเราเห็ดยังวะ
จัก เฮ็ดหยังบ่อันน่ะ
เสื่อมก่อน
เสื่อมค้อน อ้าวค้อนเป็นหยัง ค้อนหักอ่าตีจนเคาะจนค้อนหัก
ไป
ใส่ค้อนเหล็ก
อืม
ให้แม่หน่อยค่ะ
เจ้าของก็เฮ็ดลาบเลื่อยนี่แหละ
ชมบรรยากาศอยู่ ในเฮือนสาวแพงจักเล็กจักน้อยแล้วก็สิภาพชมภาพย้อนหลังอยู่ทางงานดองเนาะอยู่ทางเฮือนพ่อใหญ่เป้ ป้าเมาเก็บภาพไว้
เดี๋ยวเบย์
<laughs> พ่อใหญ่เป้หั่นแหละมองเบาดูหั่นแหละเนาะทั้งฝ่ายซ้ายหั่นแหละ เพื่อโง่มาทั้งฝ่ายยิ่งแล้วเลิกล่าแล้ว ติดตามชมตามคลิปเลยจ้า ป้าเมาก็สิสระผมเนาะบัดนี้ น้องบุ้ม สระผมให้ป้าในลูกสาย้อมเด้อ
อีร้อยก็นั่งรู้อีร้อยมาแย่วูให้แม่นี่
ไม่ฉันย้อมก่อนฉันเหนียวหัว เอ้ย เอ้ย หยอกน้องบอสติดตามชมตามคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ภาพย้อนย้อนจาก พี่น้องป้องไปก็ทยอยไปแล้วพี่น้อง ทยอยสิแห่เคยไปแต่ป้าเมายังอยู่ครัวพี่
ป้าเมายังอยู่ในก้นครัว
แม่นอันนี้สิสุกฝากไว้ให้แม่ใหญ่
ยังเคลียร์ยังบ่ทันแล้วไปใช้บ่ทันได้เนาะสบายดีสบายดี
จ้าเอ๋ฮะ ฮะ ฮะ
สบายดี
สบายดี
แหนงอกหัวลงหน่อยนึง
สบายดี
สบายดี
โอ้ย เบิ้งเอื้อยสิลาบให้
สบายดีสบายดีบ่สุขสุขคน
จ้าสบายดีเบิดสุขุสุคนเผาแน่
มันเกี่ยวอีหยังกันแน่วะ
สุกลาบ ปรุงแล้วแหละเอาหอมใส่
เขาพากันเข้าบ้านมาเขาจะมาโชว์เลย
หน้าตาน่ากิน
บ่ทันกินข้าวอ่ะ
จิตักใส่ถุง
อร่อย
ฝากให้แม่คำ
ไม่ใช่น่าจะบาตายแล้วท่านมาที่มา
แต่งให้แม่ค่อมเหียบห้อย
กินก่อนจังไปอันนี้ ท่านบ่ท่านก็แล้วแต่นี่จะเอาเงินซอยจบ
เคี่ยถ้วยเคี่ยถ้วย น้องสาวเพิ่นเคี่ยถ้วย เคยนะแห่เมื่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แห่เมื่อแล้วบ่ได้ติดตาม
แม่ครัวบ่ได้ติดตามดอก
แม่นแท้นั่งแพงน่ะสิติดตามเนาะเพิ่นยังหิวข้าวบาดนี่ เบิ่งสิแต่งอัน
เจ็ดหัวขนมบ้านยังเหลืออยู่เขามาซ้ำ แล้วก็ขึ้นร่างเรื่องโซโชง นี่ใบคูณใบย่อได้เบิดระบบเอาไปนะ
เออเขามัดให้แม่ใหญ่มัดให้แล้วเบิดแล้ว เขาเจ้าขับรถเขาเมื่อเลยเนาะ
อืม
ก็แป๊บเดียวแหละ รถจักรคันน่ะนะสองคัน
คันเดียว
อ่ะบานุกได้สะ
อันนั้นแล้ว คันเดียวของนุช
เออเอาแต่คันน่ะบ่เมื่อเบิดติ
ป้าน่ะยังไผบ่ทันอยากขี่นะเขาขี่เขาขี่รถจักรเมื่อเบิด
ขี่รถจักรนำ อืม
จากนั้น เขาพอบอกตุ้ย
มามาพี่น้องเอ้ยกินข้าว
อืม
พอบอกตุ้ยก็พายเขาจะออกมาที่เขา
มาน้ำลัง
อืม เออยังพอใหญ่อันนั้นเด้เดี๋ยวพอดีแล้วจงไว้ให้ลาวฮะ ยัง พอพออันใหญ่อื้อบ่ทันมากินข้าวกับบ่าวตาย ก็หากินบ่แหละ พอดีสินต้องเฮาจงไว้หั่นแหละ
แมวตายมากเลยค่ะ
ยัง มากก็สวยสุดเลย
อืม
ตาย ไม่ในท้องกินแม่คนกินแห้งค่ะ
เขาในเป็นเหี้ย
อืมเอาไว้
ตาย เงิม
เงิมแล้วมานำลังหมู่และสวยๆเห็นบ่วังดองซาซุยน่ะจนสวย จากผู้มา
เผื่อราศีดบกระเพ
อืม
เผื่อราศีเตื้อย
คนใจเย็น
เผื่อราศีปิดห้าง ปิดอยู่บ่ห่านให้คนมาอยู่ถาแล้ว
บ่ปิด ก็สิ
นี่ไผมีแต่มาผู้เดียว
อืม
แต่ ยังเสียนะ หลายคนผัดสิเสีย
มีแต่คนมาเฮียนน้ำลาวแหละ
มีแต่คนมา
อ่าเริ่มฮ้อนละบาดนี่ ป้าเมาใส่เสื้อกันหนาวแต่เช้าหนาวหนาว
แล้วลูกแล้วน่ะหมอ
แม่ใหญ่นี่บ่ได้เมื่อแม่ใหญ่นี่
เมื่อ ตาเสียตาเบื้องเลย
ตาบ่เห็นหุงบ่แม่ใหญ่
เบื้องเลยไข้แน่
อืม เมื่อแต่พ่อใหญ่ มาตั้งพี่โลงปานหยัง นี่เด้ผายผู้แค้นยังเหลืออยู่ คลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไป มา มากินข้าวอยู่เพ่ อีทิพย์เผยเลยเมื่อละแตนละแตน
ขวดยังมีเลย
พวกอีทิพย์ พวกอีทิพย์มากินเขา
ขวดเรามาอย่าง
เอออันเด้น่ะ เออขวักมันมาขวักมันมากินข้าวขวักมันมาล้างถ้วย ห้องกับที่พี่น้องเอ้ย โอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเห็นเลี้ยวเห็นอยู่ทางเอิ้นใจบ้านนอกพี่น้อง <laughs> ตื่นเต้นแห้งน้องสาวมาสาวทิพย์ ห้องบ่เถื่อบ่แห้ง <laughs> เอฟ ซี สิตื่นตกใจแล้ว ขอโทษขออภัยหลายๆมากินข้าว
เคยเมื่อเมื่อไรสนอง
แห่เมื่อแล้วให้เจ้าน่ะเมื่อเอาอีทิพย์มาส่ง เจ้าน่ะนำเมื่อโลด
ไก่เปิด กินก็ไม่ได้
บ่นุ่งกะยาเมื่อโลดเจ้าหาแม่บุ้มก็เมื่อแหละ ทิพย์มา เอามากระเป๋าน่ะบ่บ่แล้วจึงเอาเมื่อ เออ
เขาไข่เขาผากนะ
เออเออ
นี่แหละกับไม่ได้กินดินน้ำเสือน้ำแม่ปัด กินได้กุ้งกุ้ง
<laughs> คลิปนี้พอเบิ่งพอชมตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวเอากินดินใส่เอาทาง
พบกันคลิปหน้าสบายดี
ตัวอยากได้